มงนะเจ้า
สวัสดีครับวันนี้พบกับบ่าวต้อมโนนสวรรค์ครับวันนี้ จะพามาชมการเก็บพุทราครับ พุทราที่ ครับการเก็บครับ ครับมืออาชีพเก็บที่สามที่สี่ครับ เก็บลูกที่ว่ามีสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวก็สั่งเก็บ ครับลูกเต็มต้นเลยครับพุทราบ้านเขา วันนี้มาทำงานนะครับบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวครับวันนี้ น้ำต่ำละ ครับ ที่มีสีน้ำตาลติดอยู่เลยครับเก็บเลย ครับทำไปกินไปครับอยู่นี่ ครับเก็บไปแล้วก็ใส่เจลมินครับ นี่ครับมืออาชีพครับ
เห็นทำงานแค่นี้เห็นยามกินเหล้ามืออาชีพกว่านี้อีกติ
นี่ครับบ่าวเหนือครับ ไหนเก็บมาแบบไหนบอกเขาไหม
อ๋อบอกเป็นแล้ว
นี่ครับมืออาชีพเขาครับผมก็มาช่วยงานเขาวันหนึ่งครับวันนี้มาแทนเขา
โอ้
ขึ้นลงขึ้นลงบันไดจนปวดท้องน้อยเลยเนี่ย
ครับสูงๆเราก็จะใช้เก้าอี้ขึ้นครับเนี่ยเป็นเก้าอี้แบบนี้ก้าวขึ้น มาแท็กสองนะครับไงก็สู้เต็มที่ครับรอบนี้ สู้แค่ไหว นี่ครับบรรยากาศ มันยังทุกไม่เต็มที่ครับ มันยังเขียวๆอยู่ เลือกเก็บก่อน ง่ายช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมนวลสวัสดิ์ด้วยนะครับเด้อ ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามครับ จะมีคลิปต่อไปครับทำคลิปไปเรื่อยเพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับเก็บใส่แบบนี้ครับเนี่ย ครึ่งจาระมินนะครับเนี่ย ดูแล้วก็ไม่ค่อยนักเท่าไรครับคนที่ว่าสะพายจาระมินนี่ นักไหม
เลิกไปบ่าแดงหมดแล้ว
<laughs> ว่าเลือกไปบ่าแดงบ่าช้ำหมดทั้งว่าไม่ค่อยนักดอก นี่ครับ นะเก็บเสร็จแล้วก็ใส่แบบนี้ครับ เก็บเสร็จแล้วก็ใส่กระติมใส่ตะกร้า แล้วจะเข้าไปคัดที่ เก็บเสร็จเต็มตะกร้าเข้าไปคัดในบ้านครับ นี่ครับ การทำงานที่ประเทศนอกครับ ครับ เก็บลูกแบบนี้เลยครับนี่ นะครับ
ตกเลย
นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ